เปรมปรีปราโมทแท้ทุกกมลชนเฮย เทวาทั่วสกลแซ่ซ้อง สุภดิถีมงคลบรรจบพระเฮย คล้ายประสูติการพ้องราชล้วนถวายพร ควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรด เกล้ากระหม่อม ผู้บริหารและพนักงานบริษัทอสมทจำกัดมหาชน
สวัสดีครับช่วงนี้มารับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับวันนี้เวลา 8:20 น.พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์เสด็จออกวังสุโขทัยทรงบำเพ็ญพระกุศลในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 8 มกราคม 2559 พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ประสูติเมื่อวันที่ 8 มกราคม 2530 ทรงสำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนจิตรลดาและศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับ1เหรียญทองจากคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทรงสนพระทัยการสร้างสรรค์งานศิลปะและการออกแบบแฟชั่นมีผลงานเผยแพร่ทั้งในและต่างประเทศทรงมีเครื่องหมายการค้าส่วนพระองค์ในชื่อสิริวัณวรีและทรงออกแบบของแต่งบ้านใช้เครื่องหมายการค้าว่าสิริวัณวรีเมซอง นอกจากนี้ทรงเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยได้รับรางวัลเหรียญทองกีฬาแบดมินตันซีเกม 2005 ประเภททีมหญิงและทรงเป็นนักกีฬาขี่ม้าชนะเลิศรายการ Thailand Championship Kings Cup 2012 เวลา 9:02 น.เสด็จไปท่าวาสุกรีทรงปล่อยโคเพศผู้และเพศเมียจำนวน1คู่เพื่อเข้าโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริซึ่งกรมปศุสัตว์จะนำไปให้นายลินวงพิทักษ์เกษตรกรอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษเพื่อเลี้ยงขยายพันธุ์เพิ่มผลผลิตและใช้แรงงานทรงปล่อยนกประหลอดหัวโขน30ตัวพันปลาน้ำจืด9ชนิดอาทิปลาตะเพียนขาวปลาตะเพียนทองปลาสร้อยขาวปลาเสือพ่นน้ำปลายี่สกไทยและปลาบึกจำนวน 390,000 ตัวเพื่อฟื้นฟูอนุรักษ์ทรัพยากรสัตว์น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาให้อุดมสมบูรณ์ จากนั้นเสด็จกลับวังสุโขทัยประทานพระวโรกาสให้พลอากาศเอกรังสรรค์ดิษฐบรรจงอดีตรองสมุหราชองครักษ์นำผู้แทนหน่วยราชการในพระองค์เฝ้าถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติครบ 29 ชนษา 8 มกราคม 2559 ส่วนที่กองงานส่วนพระองค์ในพระองค์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารวังสุโขทัยพระบรมวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้ผู้แทนพระองค์เชิญแจกันดอกไม้และของขวัญไปถวายในโอกาสวันคล้ายวันประสูตินอกจากนี้ยังมีข้าราชการผู้แทนเหล่าทัพแม่บ้านตำรวจคณะครูโรงเรียนต่างๆผู้แทนหน่วยงานภาคเอกชนตลอดจนสื่อมวลชนสายข่าวในพระราชสำนักสถานีโทรทัศน์ทุกช่องนำแจกันดอกไม้และสิ่งของไปถวายและลงนามถวายพระพรด้วย วันนี้เวลา 10:36 น.พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณเสด็จไปวัดแสงแก้วโพธิญาณอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายทรงวางศิลาฤกษ์หอพระแก้วเก้าซึ่งทางวัดสร้างขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม 2558 จะสร้างเป็นอาคารสูง 2 ชั้นสำหรับประดิษฐานพระแก้วจำนวน 9 องค์พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดเพื่อให้พุทธศาสนิกชนสักการะบูชาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจซึ่งคาดว่าจะสร้างเสร็จภายในปี 2559 นี้ จากนั้นทรงเททองหล่อพระไพรีพินาศและพระพุทธเจ้าปางจักรพรรดิขนาดหน้าตักกว้าง 39 นิ้ว รวมทั้งพระพุทธรูปทองคำสมเด็จองค์ปฐมซึ่งสร้างขึ้นเนื่องในโอกาสสมโภชวัดแสงแก้วโพธิญาณครบ 9 ปี 9 เดือน 9 วันจะนำไปประดิษฐานณหอพระแก้ว 9 วัดแสงแก้วโพธิญาณเป็นวัดราชก่อสร้างเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2549 โดยพระครูบาอริยชาติอริยจิตโต ต่อมาคณะศรัทธาชาวบ้านป่าตึงต้องการสร้างวัดแห่งใหม่เพื่อเป็นแหล่งยึดเหนี่ยวจิตใจและเป็นสถานที่ปฏิบัติศาสนกิจของพุทธศาสนิกชนการออกแบบและตกแต่งวัดแห่งนี้จึงแสดงออกถึงความเชื่อและวัฒนธรรมของชาวพุทธในดินแดนล้านนา มีเสนาสนะที่สำคัญอาทิวิหารอุโบสถหอไตรและรูปหล่อโลหะครูบาศรีวิชัยต่อมาได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ 8 กันยายน 2554 ปัจจุบันมีพระครูบาอริยชาติอริยจิตโตเป็นเจ้าอาวาสมีพระภิกษุสงฆ์จำพรรษา 8 รูปสามเณร 4 รูป